แจกสูตรข้าวมันไก่พร้อมวิธีต้มไก่นะคะ ให้ฉ่ำนุ่มเปื่อยพร้อมสูตรน้ำจิ้มรสเด็ด เอาเกลือนะคะทาให้ทั่วตัวไก่ข้างในด้วยนะคะ จะช่วยเพิ่มรสชาติให้ไก่ค่ะ และหนังก็จะตึงด้วยตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ ใช้ซึ้งที่มีฝาทรงสูงแบบนี้นะคะ ในการต้มไก่จะเปื่อยดีขึ้นนำมันไก่มาเจียวเอาน้ำมันนะคะ 15 บาทเนี่ยคือแบบเจียวได้เยอะมากๆเลยค่ะ แต่แบ่งมาใช้นะคะ ข้าว 3 กระบวยใช้มันไก่ประมาณสักค่อนกระบวยก็พอค่ะ มันมากก็ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวจะเลี่ยน ใครจะหุงแบบปกติก็คือเอามาใส่หม้อแล้วก็ใส่น้ำสัดส่วนเท่ากับที่หุงข้าวปกติได้เลยนะคะ คือ 1.5 เท่าของข้าวนะคะ อันนี้คือเอามาอบด้วยค่ะ ถ้าอบแล้วก็พลิกนิดนึงนะคะ ตอนที่หุงจะได้ไม่ติดกระทะ ไก่ของเราเสร็จแล้วค่ะ เราก็สับเลยค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ เราก็จัดเลย อันนี้ข้าวที่หุงในหม้อนะคะ อันนี้ข้าวที่อบค่ะ ข้าวที่อบอย่าลืมกลับนะคะ ระหว่างที่หุง สูตรน้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรนี้นะคะ ปรุงมาอร่อยพอดีมากๆเลยค่ะ เต้าเจี้ยว 150 กรัม น้ำส้มสายชู 30 กรัม น้ำเปล่า 150 กรัม ขิงบด 50 กรัมค่ะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ ได้แล้วค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ นำไปราดไก่ของเราได้เลยค่ะ